สวัสดีครับ มามาต่อกันเลยนะ ไอ้ตรงนี้ข้ามแล้วกันเพราะว่าอ่านไปแล้วนะครับ <laughs> เยอะแยะเลย จะพูดยังไงดี ง่ายมากเม การชักดาบของคุณมีความดุดัน ฉันว่าเธอต้องฝึกอิไอทุกวันแน่ๆ คงไม่ต่ำกว่าห้าสิบครั้งสินะ ประมาณนั้นแหละ การเคลื่อนไหวของคุณก็มีชั้นเชิงมาก โดยเฉพาะการหลบหนี ฝึกคนเดียวทำไม่ได้ขนาดนี้แน่ คุณคงซ้อมต่อสู้จริงอยู่บ่อยๆสินะ อือ เวลาว่างฉันก็เข้าร่วมกิจกรรมประลองฝีมือบ้าง เหลือเชื่อเลย ไม่คิดว่าจะสามารถสื่อสารกันได้จริงๆ นอกจากนี้ ซากุระยังมีการระเบิดพลังในระยะสั้นที่โดดเด่นมาก คงจะฝึกฝนการวิ่งไปกลับอยู่เป็นประจำสินะ ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ แปลกจัง แต่ฝีเท้าของคุณ ฉันรู้แล้ว พูดถึงเรื่องนั้น ซากุระมักจะต้องรีบวิ่งไปส่งกระเป๋านักเรียนให้ริต้าอยู่บ่อยๆไม่ใช่เหรอ เออ เด็กคนนั้นเคยขี้ลืมมากอยู่ช่วงนึง แต่ฉันไม่คิดว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นการฝึกฝนได้ด้วย ในเมื่อคุณเมย์ว่าอย่างนั้น มันอาจจะเป็นผลจากเรื่องนั้นจริงๆก็ได้ แต่แม้ผลลัพธ์จะออกมาดี แต่ก็แสดงให้เห็นว่าการฝึกฝนของฉันยังไม่ดีในทุกด้าน เทียบกันแล้ว คุณเมย์ก็ยังเหนือกว่าฉันอยู่ ตอนที่ฟันดาบ คุณไม่มีความหวั่นไหวเลย คงจะฝึกการมองความเคลื่อนไหวมาอย่างหนักแน่ๆ อืม ฉันยังไม่เคยฝึกฝนด้านนี้มาก่อนเลย ถ้าจะให้พูดละก็ คงเป็นเรื่องที่ต้องคอยตามจับเคียน่าที่หนีเรียนไปซ่อนอยู่ในพุ่มไม้บ่อยๆนั่นแหละ อะไรนะ แค่เล่นซ่อนหาก็ฝึกมองความเคลื่อนไหวได้ระดับนี้เลยเหรอ คุณกับเคียน่าแข็งแกร่งขนาดไหนกันเนี่ย เออ คุณเข้าใจผิดแล้วล่ะ อย่างแรกเลยพวกเราไม่ได้เล่นซ่อนหากันหรอก ตายจริง หรือว่าสองคนนี้จะมีอะไรที่เหมือนกันนอกจากเรื่องใช้ดาบอีก ลองคิด เอ้ย ลองคุยอีกสักหน่อยดีกว่า อย่างนี้นี่เอง พวกเธอทั้งสองคนมีเทคนิคการฝึกฝนที่เป็นเอกลักษณ์จริงๆ แค่เอากระเป๋าไปส่งให้น้องสาว ไม่นับว่าเป็นการฝึกฝนหรอก ต้องนับอยู่แล้วสิ ได้ออกกำลังกายพร้อมกับดูแลเมย์ด้วย เขาว่าผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้ต้องฝึกฝนทั้งกายและใจ การดูแลคนอื่นจะไม่นับเป็นการฝึกฝนได้ยังไงกัน อย่างนั้นเองเหรอ ก็มีเหตุผล อะ จะว่าไป การประลองปัญญากับเคียน่าจอมโดดเด่นโดดเรียนก็ถือเป็นการฝึกฝนจิตใจจริงๆ แต่ก็ยังมีเรื่องยุ่งยากอยู่อีกมากมายอีกมากเลย การดูแลเคียน่า เอ้ย เอลิต้า ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน แต่ฉันไม่รู้สึกว่ามันยุ่งยากเลย กลับรู้สึกมีความสุขด้วยซ้ำ หลังจาก และหลังจากได้ฟังสิ่งที่เอ เอลิเซียพูดมา ฉันก็พบว่าริต้าได้ช่วยฝึกฝนฉันในทางอ้อมไปไม่น้อยเลย เช่นอะไรบ้างล่ะ อย่างเช่นเทคนิคการใช้ขาที่คุณเมย์พูดถึง นอกจากระเบิดพลังออกมาแล้ว ฉันก็เก่งเรื่องการเดินย่องด้วยปลายเท้าด้วย อาจเป็นเพราะต้องถนอมริต้าแล้วย่องออกจากห้องไปเงียบๆนี่แหละ เฮ้อ เมย์ ทำไมถึงย่องถอยหลังไปแบบนั้นล่ะ ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่อยากจะลองดูสักหน่อย หรือว่า หรือเช่นนั้น หรืออย่างนั้น หรืออย่างเช่น ฉันมักจะไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตให้ริต้า การแบกของถุงใหญ่กลับบ้านก็ถือว่าเป็นการฝึกฝนข้อมืออย่างนึง เมย์ ฉันได้ยินเสียงข้อมือสั่นแล้วนะ เอ๊ย ลั่นแล้วนะ ฉันแค่อยากขยับร่างกายเล็กน้อยเท่านั้น พูดถึงเรื่องการฝึกข้อมือจริงๆแล้วฉันก็ทำเยอะอยู่นะ เพื่อป้องกันไม่ให้เคียน่ากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากเกินไปในช่วงสุดสัปดาห์ ฉันมักจะทำอาหารและสะบัดกระทะบ่อยๆ มันคล้ายกับการเหวี่ยงดาบเลยล่ะ ฉันเองก็ทำอาหารให้ริต้าช่วงสุดสัปดาห์เหมือนกัน การวางจานลงบนโต๊ะอาหารอย่างรวดเร็วก็เป็นการฝึกความมั่นคงที่ดีเลย ทั้งสองคน บรรยากาศดูแปลกๆไปนะ ฮ่า การคอยดูแลใครสักคนไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย บางครั้งยังยากกว่าการฝึกด้วยซ้ำ ทุกครั้งที่เคียน่าก่อเรื่อง การต้องคอยเก็บกวาดก็ทำให้ความอดทนของฉันเพิ่มขึ้นไปด้วย ใช่แล้วฉันต้อง ใช่แล้ว ใช่แล้วฉันต้องตื่นเช้าขึ้นหลายชั่วโมงเพื่อทำอาหารเช้าให้ริต้า ก็เหมือนบังคับให้ฉันได้ออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันไปในตัว ฉันไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระเลยสักนิด พูดถึงเรื่องการฝึกฝนตอนเช้า บางครั้งเคียน่าก็จะเกิดอยากฝึกการต่อสู้ขึ้นมากะทันหัน การดูแลรักษาดาบของฉันส่วนใหญ่ก็ได้มาจากการช่วยเตรียมอุปกรณ์ให้หล่อนนั่นแหละ การดูแลรักษาอุปกรณ์สำคัญมากจริง ๆ นั่นแหละ ฉันก็มักจะช่วยริต้าซ่อมกระเป๋าและเสื้อผ้าอยู่บ่อย ๆ บางทีความคล่องแคล่วของนิ้วมือฉันอาจจะมาจากตรงนี้ก็ได้ ทั้งสองคนมองหน้าและยิ้มให้กัน แล้วซักดาบออกมาพร้อมกัน ทั้งสองคนไม่ใช่ไม่ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การฝึกฝนกันอยู่เหรอ ทำไมถึงซักดาบออกมาซะแล้วล่ะ การพูดคุยของนักดาบ ไม่มีอะไรเร็วกว่าใช้ดาบคุยกันหรอกนะ ฉันคิดว่าวิธีนี้จะทำให้คุณเมย์ได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าริต้าช่วยให้การฝึกฝนของฉันก้าวหน้าไปมากเพียงใด ถึงจะจะยังหวังให้เคียน่าทำตัวให้ฉันสบายใจกว่านี้หน่อย แต่ถ้าเป็นเรื่องการใช้ดาบ ฉันก็ไม่มีทางแพ้หรอก จะประลองกันด้วยดาบจริงแบบนั้นเลยเหรอ ใจเย็น ๆ กันก่อน เอ้ย ใจเย็น กันหน่อยสิ อย่าทะเลาะกันเพราะเรื่องไร้สาระเลยนะ ถ้าพวกเธอทะเลาะกันตรงนี้ ถ้าจะมาทะเลาะกันตรงนี้ งั้นก็นับฉันเข้าไปด้วยสิ ผู้ท้าชิง โปเนียปรากฏตัว ผู้ท้าชิง โปเนีย โปเนียเธอแต่งตัวแบบนี้ทำไม ผู้ เอ้ย มีผู้มาเยือนปรากฏตัวในชม ในชมรมเทนโด้อย่างกะทันหัน ถือดาบยาวยืดมาขวางระหว่างเมย์และซากุระ เมื่อเทียบกับความสูงของเด็กสาว ดาบยาวเล่มนี้ดูจะเลอะเทอะไปสักหน่อย แต่สีหน้าของเธอกลับมั่นคงดั่งขุนเขา พร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่มุมปากอยู่จางๆ ที่นี่คือชมรมเทนโด้สินะ ได้ยินมาว่านักเรียนทุกคนสามารถมาท้าประลองได้ โปเนียขอท้าประลองเลยก็แล้วกัน เรื่องท้าประลองเอาไว้ก่อน แต่เธอเป็นครูไม่ใช่เหรอ อย่าไปอย่าไปสนใจรายละเอียดพวกนั้นเลย ในเมื่อเมย์มีฝีมือดาบทัดเทียมกับคุณซากุระฉันก็นับว่าเป็นนักเรียนได้เหมือนกัน ที่แท้เธอก็แอบฟังอยู่หน้าประตูมาตลอดเลยนี่นา ใช่ฉันได้ยินทุกอย่าง เรื่องที่พวกเธอเกือบจะปัดดาบกัน เพื่อพิสูจน์ว่าวิธีการฝึกฝนของใครดีกว่า เอ่อ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดนะ ฉันก็แค่อารมณ์พาไปนิดหน่อย แต่ยังไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน อย่าไปเล่าให้ใครฟังเชียวนะ เมย์อยากให้ฉันเก็บเป็นความลับเหรอ งั้นก็มาประลองกันสิ โปเนียวางมือของเธอไว้ที่ดาบด้ามดาบข้างเอว สองเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกันเลยนะ แถมเธอก็ใช้ดาบไม่เป็นด้วยไม่ใช่เหรอ มันก็ไม่แน่หรอกนะ ไม่ว่ายังไง ในฐานะสมาชิกชมรมเทนโด้ เมื่อมีคนมาท้าประลอง เราก็ต้องตอบรับอย่างจริงจังและให้ความเคารพโปเนีย ฉันขอเป็นคู่ต่อสู้ของเธอเอง ทั้งสองคนจะเข้ามาพร้อมกันเลยก็ได้นะ ไปเอาความมั่นใจแบบนี้มาจากไหนกันนะ โปเนียก้มตัวลงและตั้งท่าเตรียมพร้อมบางอย่าง เดี๋ยวก่อนนั่นท่าอิไอ เธอทำได้จริงๆเหรอ ขอฝากตัวด้วย นักสู้ทั้งสองต่างวางมือลงบนด้ามดาบของตนเองโดยไม่ได้กล่าวอะไร ราวกับเป็นปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติ แต่โปเนียนั้นเร็วกว่าทั้งสองคนอยู่หนึ่งก้าว เธอกำดาบ เธอกำด้ามดาบและมีประกายแสงวาวผ่านกำมือของเธอ เดี๋ยวนะนั่นมัน ในบรรดาศิลปะการต่อสู้ ความเร็วคือหัวใจสำคัญนี่แหละ วิชาอิไอสไตล์ วี ไอ โอ วี โปเนียไม่ได้ชักดาบออกมา จากสิ่งที่คิดว่าเป็นด้ามดาบนั้นกลับมีดินปืนจุดระเบิดพุ่งออกมาอย่างอย่างฉับพลัน ในชั่วพริบตา นักดาบทั้งสองก็ล้มลงกับพื้น โปเนียเพียงแค่เป่าไอควันที่ออกมาจากด้ามดาบของเธอ ดูเหมือนว่าตั้งแต่วันนี้ไป โปเนียจะต้องรับผิดรับช่วงต่อชมรมเทนโด้แล้ว ขอโทษด้วยนะทั้งสองคน พวกเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ต้องกังวลแวร์วี ปรับแรงยิงเอาไว้แล้วล่ะ เพื่อให้ทั้งสองคนใจเย็นลงแค่ชั่วครู่เท่านั้น ด้วยสภาพร่างกายของพวกเธอ อีกอีกภายในครั้งครั้งนาทีก็คงจะฟื้นขึ้นมากันแล้ว แบบนี้นี่เอง เธอพยายามจะห้ามการต่อสู้ระหว่างทั้งสองคนสินะ พวกเธอต่างก็เป็น เป็นเอ่อ คนที่มีเหตุผล คงไม่มัวยึดติดอยู่กับเรื่องว่าใครฝึกฝึกฝนได้ดีกว่ากันอีกแล้วล่ะ หลังจากได้เห็นพลังของการยิงแล้ว พวกเธอคงไม่มีอะไรให้ต้องถกเถียงกันอีกแล้ว แต่ดาบที่แท้จริงแล้วเป็นปืนนี้ เธอไปได้มามันมาจากที่ไหนเหรอ เมื่อกี้เห็นพูดถึงแวร์วีด้วย ดูท่าจะเป็นฝีมือของหล่อนสินะ อืม ฉันยืมมาจากอุปกรณ์ประกอบฉากของชมรมละคร ตอนนี้แวร์วีเป็นผู้กำกับใหญ่ของละคร หล่อนดัดแปลงฉากและอุปกรณ์ประกอบฉากทั้งหมดด้วยตัวเอง ไม่ได้นะ อุปกรณ์ประกอบฉากจำพวกดาบนี้ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกสิ ไม่ควรทำให้คมรึเปล่า แวร์วีก็พูดแบบนี้เหมือนกัน แถมยังบอกอีกว่าดาบเล่มนี้ไม่ได้ลับให้คมหรอก แต่แค่ยิงได้เท่านั้นเอง ฉันเริ่มเป็นห่วงชมรมละครขึ้นมาแล้วสิ ลองไปดูสักหน่อยดีกว่า โหแม่งด่านนี้ก็จะจบ <laughs> โคตรยาว
来たんだね、
เจ้ามาแล้วสินะ อัศวิน
騎士よ。ええ、来ましたよ、
ข้ามาแล้วจอมมาร
魔王。
กระตุกเลยเมื่อกี้นี้แหลกเลย
聖剣と七つの結晶、
พร้อมกับดาบศักดิ์สิทธิ์และคริสตัลทั้งเจ็ด
そしてこれまでの旅で授かった加護を携え、
พร้อมกับ พรที่ได้รับ มาจะมาตลอดการเดินทาง
大陸の人々の怒りと祝福を背負った私が
พร้อมกับความโกรธแค้นและ
必ずあなたを倒してみせます。
คำอวยพรจากผู้คนทั้งแผ่นดิน ข้ามาเพื่อปราบเจ้า
傲慢
ช่างหยิ่งผยองไร้เดียงสา
無知ではあるけど、
แต่ไม่ขาดความกล้าหาญ
その勇気だけは認降伏の機会を与えるよ、
เจ้ายัง มีโอกาส
騎士。
ยอมแพ้อัศวิน จงทิ้งอาวุธและ
その武器と誇り、
ศักดิ์ศรีของเจ้า
その鎧と傲慢さを捨てなさい。
ปลดเกราะ และอัตลักษณ์
これから
ไออัตราของเจ้าออก
私の導きに従い、
โปรดทำตามคำชี้นำของข้า
私の配下とな
และมาเป็นผู้รับใช้ของข้า
私の答え、
คำตอบของข้าคือไม่ ไม่มีทาง
お断りします。
ข้าจะไม่
私は何があろうと屈しません。
ถอยแม้แต่ก้าวเดียว และการปกครองของเจ้าจะสิ้นสุดลงในวันนี้
あなたの支配はこの日をもって終わり。面白い。
น่าสนใจ
であれば
ถ้างั้นก็เข้ามาโปรด
私と命
ประลองกันจนกว่าจะตายไปเลย
を懸けた戦いをしよう。カットカットカットカト。
เอ๊ะ มีปัญหาอีกแล้วเหรอ เอลวี ที่นี่ต้องเรียกฉันว่าผู้กำกับนะ คัท เอาใหม่อีกแล้ว ยังไม่ได้เลย ใจเย็น คุณผู้กำกับ รีบร้อนไปก็ไม่ช่วยให้แก้ปัญหาได้หรอก ลองเขียนจุดที่ต้องปรับปรุงออกมาก่อนก็ได้ อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม เออ ฉันก็อยากจะทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่พวกเธอก็น่าจะรู้ การแสดงเป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้งมาก แม้แต่ฉันเองก็ยังหาค่าพารามิเตอร์ทั้งหมดไม่ได้ ผู้กำกับหมายความว่า เธอแค่ยังคิดไม่ออกเท่านั้นแหละ เงียบๆหน่อย นักแสดงสำรอง ศิลปะต้องการแรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจต้องการการตกตะโกน ตะกอน อย่าเรียกมันอย่างหยาบคายว่า ยังคิดไม่ออก เพราะในอุปสรรคที่เธอเห็นนั้น กำลังพ่น กำลังบ่มเพาะเลือดเนื้อของผลงานชิ้นเอกที่ยังไม่ได้ไหลออกมา แล้วเธอไม่พอใจตรงไหนกันแน่ แน่นอน บทละครที่ฉันเขียนนั้นไร้ที่ติ การแสดงของแรนดัลและ อ่านไม่ออก ก็เป็นธรรมชาติอย่างยิ่ง แต่พวก แต่พวกเธอไม่รู้สึกหรือว่ามันขาดอะไรไป ขาดอะไร ที่จะทำให้คนดูต้องตะลึงจนตูมขึ้นมาหรือเปล่า ตะลึงจนตูมขึ้นมา ผู้กำกับหมายความว่า การแสดงของพวกเขาพวกเราขาดความยืดหยุ่นสินะ ฉันคิดว่าการแสดงของแรนดัลนั้นไร้ที่ติแล้ว แต่ตัวฉันเองกลับติดอยู่กับรูปแบบเดิมๆ เป็นแค่ตัวร้ายที่มีภาพจำแบบตายตัว เอ้ย เดี๋ยวนะตายเลยนะ เออ ตายตัวถูกแล้ว <laughs> ไม่หรอก เธอก็แสดงเป็นจอมมารได้เข้าถึงบทบาทมากเลย ส่วนฉันนี่ ส่วนฉันน่ะ แค่เอาประสบการณ์ในอดีตมาใช้เท่านั้นเอง ใช่ตรงนี้แหละ พวกเธอทั้งสองคนแสดงได้ดีมาก แต่ว่าดีเกินไป มันเข้ากับภาพลักษณ์ของพวกเธอมากเกินไปแล้ว นั่นทำให้ทำให้ไม่มีอิมเมจในแบบในแบบละครเวทีละครเวทีเลย แบบนี้ดึงดูดผู้ชมไม่ได้หรอก แสดงดีก็ไม่ได้ แล้วจะให้ทำยังไงกัน ในขณะที่เอลวียกมือขึ้น ก้มหน้าผาก พลางถอนหายใจยาวๆ จู่ๆก็มีคนถือดาบยาวบุกเข้ามาในห้องซ้อมละคร ผู้กำกับเอลวี ฉันเอาอุปกรณ์ประกอบฉากมาคืนให้นะ เอ๊ะ ทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าเลย เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ทำไมยืนนิ่งกันหมดแบบนั้นล่ะ ฉันกำลังลำบากเลยนะ เอลิเซีย เป็นสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความย้อนแย้งในตัวเอง เอ๊ นี่มันระดับพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกเลยนะ แม้แต่ไอโอบีผู้เชี่ยวชาผู้ชาญฉลาดก็ยังติดกับดักความย้อนแย้งในคำพูดของตัวเองด้วยเหรอ ใช่แล้ว ฉันที่ฉลาดเกินใครก็ยัง เดี๋ยวก่อน พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตก ใช่แล้ว ใช่แล้ว ตรงนี้แหละ ความรู้สึกแบบนั้น ความรู้สึกแบบนี้ และ แหละใช่เลย ฮ่าฮ่า เอลิเซีย เธอทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมาก ฉันรู้แล้วว่าจะช่วย ช่วยรักละครของพวกเราให้ดีขึ้นได้ยังไง เอ่อ ยินดีที่ช่วยได้ ยินดีที่ได้ ยินดีที่ช่วยได้บ้างมั้ง โรนัลโด้ เอ่อ ฉันรู้แล้วว่าจะดึงดูดผู้ชมยังไง พวกเธอถอดเสื้อผ้าออกสิ ห๊ะ ฉันไม่คิดว่านี่จะเป็น จะเป็นวิธีที่ดีในการดึงดูดผู้ชมนะ ผู้กำกับ ฉันยังพูดไม่จบเลย แล้วพวกเธอก็สลบสลับเอาชุดของอีกฝ่ายมาใส่ซะ รอบต่อไปให้สลับบทกัน แสดงเป็นอัศวิน ส่วนโรนัลโด้ให้แสดงเป็นจอมมาร สิบกว่านาทีต่อมา โอเคพอแล้ว ไม่พอแล้ว ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ